มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศี กัน ไพ่ใบแรกที่จับได้โกดใบที่สองยี่ก้อหง ใบที่สามช้างเอราวัณ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกันก่อนเลยนะครับไพ่ใบสำคัญนะครับแล้วครั้งนี้นะครับ ไพ่ชุดนี้เป็นชุดที่หลายท่านรอคอยนะครับชาวราศีกันครับ Never give up ครับอย่ายอมแพ้กับอุปสรรคต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาสู่ชาวราศีกันผมดูดวงชาวราศีกันหลายท่านนะครับ หลายหลายท่านเลยนะฮะราศีกันเนี่ยมาดูดวงกับผม น่าจะเยอะที่สุดนะครับในจำนวน12ราศีทั้งหมดนะครับแล้วครั้งนี้ครับไพ่ใบแรกเป็นไพ่โกด ไพ่โกดในที่นี้หมายถึงว่าญาติผู้ล่วงลับนะครับผู้มีพระคุณนะครับบิดามารดาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์หรือญาติพี่น้องต่างๆชาวราศีกันครับท่านอุทิศบุญนะครับครั้งนี้ให้แก่ญาติผู้ล่วงลับสักครั้งหนึ่งครับ เป็นบุญที่เราทำด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์เป็นบุญที่เราทำนะครับตั้งแต่บุญครั้งแรกเลยที่เราจำความได้และบุญจากอดีตชาติคุณผู้ชมอาราธนาแบบนี้ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้แก่ ญาติผู้ล่วงลับของข้าพเจ้าทั้งหมดด้วยบุญจากอดีตชาติและชาติปัจจุบัน เมื่อท่านทั้งหลายได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดจงอำนวยพรให้นับแต่นี้ชีวิตของข้าพเจ้าจงพบเจอแต่สิ่งดีๆ คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะว่าบางครั้งเรามีอุปสรรคบางครั้งเรามีขวากหนาม คุณผู้ชมครับ และสิ่งนี้เองครับจะเป็นกำแพงบุญชั้นเลิศให้แก่ชาวราศีกันไม่ว่าคุณผู้ชมจะทำอะไรก็แล้วแต่รับราชการทำงานเอกชนหรือบริษัทรัฐวิสาหกิจต่างๆกิจการการค้าใดถ้าคุณผู้ชมมีความกตัญญูกตเวทีสิ่งนี้นะครับคือลมหายใจแห่งชัยชนะที่ผมบอกตั้งแต่แรกเลยครับคือ Never Give Up ราศีกันนะครับอย่ายอมแพ้ราศีกันเป็นราศีนักสู้แม้บางทีจะเหนื่อยในโชคชะตาบางทีหกล้มคุกคานบ้าง แต่ถือว่าเป็นบททดสอบแห่งหัวใจบททดสอบแห่งกำลังใจอันยิ่งใหญ่ หลายท่านนะฮะในช่วงโควิดมีชีวิตที่ดีขึ้นชาวราศีกันแต่พอหลังจากโควิดเนี่ยบางคนบอกกับผมว่าอาจารย์ดิฉันไม่เคยมีเงินดิฉันไม่เคยลำบากแบบนี้มาก่อนคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ ที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นว่านี่คือความมหัศจรรย์ของไพ่รัตนะแล้วครั้งนี้ครับชาวราศีกัน คุณผู้ชมทำความสะอาดรูปบรรพบุรุษที่บ้านทำความสะอาดโกศอัฐิเถ้ากระดูกต่างๆที่เก็บไว้ที่บ้านของคุณผู้ชมเตรียมผ้าสะอาดให้พร้อมนะครับผสมน้ำอบให้หอมเช็ดให้สะอาดบ้านใดท่านใดไม่มีโกศอยู่ ไม่มีเถ้ากระดูกอยู่มีแต่รูปที่ติดอยู่ตรงฝาผนังทำให้เราคิดถึงคืนวันแห่งความสุขไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายพ่อแม่หรือญาติพี่น้องของเราครั้งนี้คุณผู้ชมทำความสะอาดสักครั้งหนึ่งมันจะเป็นการไขความลับหรือเปิดประตูแห่งความสำเร็จให้แก่ชาวราศีกันย์ บางทีเรามองไม่เห็นบางทีมันมีอุปสรรค ครั้งนี้ครับคุณผู้ชมทำความสะอาดโกศที่บ้านของคุณผู้ชมและทำความสะอาดรูปที่บ้านของคุณผู้ชม เถ้ากระดูกญาติพี่น้องอยู่ที่วัดวาอารามใกล้บ้านของท่านมีโอกาสเดินทางไปทำความสะอาด ไปทำความสะอาดครับไปกราบท่านไปหาท่านไปขอโชคขอลาภพ่อจ๋าปู่จ๋าย่าจ๋าแม่จ๋าวันนี้หนูมาทำความสะอาดโกศแล้วหนูขอบารมีตรงนี้ช่วยชี้นำช่วยเปิดช่องทางสว่างช่องทางทำมาหากินให้หนูสักนิดหนึ่ง หนูมืดบอดหนูเจ็บปวดเหลือเกิน แล้วครั้งนี้ครับชาวราศีกันย์ ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วที่ผมบอกชาวราศีกันทุกท่านว่าจงอย่ายอมแพ้ในโชคชะตา จงมุ่งมั่นและลุกขึ้นมาจากกองไฟครั้งนี้ แล้วเผชิญฝ่าฟันอุปสรรคไปถึงจุดหมายให้ได้ไพ่ใบที่สองเป็นยี่ก้อหง ครั้งนี้คุณผู้ชมรู้จักมูลนิธิปอเต็กตึงไหมฝั่งตรงข้ามมูลนิธิปอเต็กตึงจะมีศาลเจ้าจีนอยู่คุณผู้ชมไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หมดในแต่ละตำแหน่งตำแหน่งนี้ไหว้ฟ้าดินตำแหน่งนี้ไหว้เจ้าตำแหน่งนี้เติมน้ำมันตะเกียง แล้วคุณผู้ชมไปทำบุญผ้าห่อศพสักนิดหนึ่งหรือหยอดตู้สัก5 บาท10 บาทเดินตรงเข้าไปในศาลเจ้าจีนนี้หรือหลายๆคนรู้จักว่าที่นี่เขาเรียกว่า ศาลเจ้าไต้ฮงกงในข้างในครับจะมีองค์ยี่ก้อหงอยู่คุณผู้ชมเดินตรงเข้าไปไพ่ใบนี้หมายถึงโชคหมายถึงลาภคุณผู้ชมจะได้มีโชคมีลาภถูกเลขถูกเบอร์มีเงินมาใช้จับจ่ายใช้สอยจ่ายค่าน้ำค่าไฟซึ่งค่าไฟปัจจุบันนี้มหาโหดเหลือเกิน การสักการะบูชาครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับไหว้ยี่ก้อหงครั้งนี้ขอโชคขอลาภขอให้ข้าพเจ้ามีโชคสักนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวชาวราศีกันครับพอท่านฟังคลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมไปศาลเจ้าไต้ฮงกงเราคงได้พบกันแล้วทักทายนะครับทักทายปราศัยกันนะครับตรงนี้แหละจะทำให้คุณผู้ชมมีโชคมีลาภมีอำนาจวาสนานะครับส่งเสริมกิจการใครอยากถูกเลขถูกเบอร์ไปสักการะบูชายี่ก้อหงสักครั้งหนึ่งแต่อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับทำบุญให้แก่มูลนิธิปอเต็กตึงหน่อยราศีกันเดือนนี้ทั้งเดือนทำบุญเกี่ยวกับศพไร้ญาติผ้าห่อศพบริจาคโลงศพที่วัดใกล้บ้านของท่านก็ได้ถ้าใครไม่สามารถที่จะสะดวกเดินทางก็เอาเป็นวัดใกล้บ้านใครไม่สะดวกจริงๆก็ลอง search ดูนะครับว่าบริจาคออนไลน์ได้ไหม5 บาท 10 บาทส่งเสริมดวงชะตาชาวราศีกันครับคุณผู้ชมครับใบที่3ช้างเอราวัณไพ่วัดเทวราชกุญชรช้างเอราวัณออกหลายราศีมากและครั้งนี้เกิดขึ้นกับชาวราศีกัน ไพ่ยี่ก้อหงมาแล้วนะครับไพ่ช้างมาแล้วไพ่โกดก็มาลองซื้อเลขอายุบรรพบุรุษที่ล่วงลับดูนะครับคุณผู้ชมครับไพ่ช้างเอราวัณหมายถึงโชคก้อนใหญ่ลาภก้อนใหญ่เสร็จจากศาลเจ้าไต้ฮงกงมุ่งหน้าสู่วัดเทวราชกุญชร ราศีกันหลายท่านไม่รู้จักนะครับ center อยู่ที่หอสมุดแห่งชาติด้านหลังนี้เข้าไปกราบพระประธานในพระอุโบสถก่อนฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีๆ กราบพระประธานในพระอุโบสถคุณผู้ชมเดินไปข้างหลังพระประธานจะมีคุณยายใจดีนั่งอยู่ข้างหลังหยอดตู้บริจาคร่วมสร้างวัดร่วมทำบุญกับท่านสักครั้งหนึ่งจะส่งเสริมเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานใครอยากจะขยายกิจการอยากเปิดร้านหยอดสัก5 บาท 10 บาทนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องไปทำบุญเยอะเหมือนที่ผมบอกไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินใครมาทำบุญคุณผู้ชมราศีกัน ทำด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ ทำด้วยความตั้งใจอันมุ่งมั่นว่าครั้งเนี้ยแหละ คือครั้งที่ฉันตั้งใจทำบุญ ด้วยหัวใจอันเปี่ยมล้น คุณผู้ชมทำเพียงเท่านี้เสร็จจากพระอุโบสถไปสักการะบูชาพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ขอหน้าที่การงานขอการเงินและโปรดชี้ทางสว่างชี้ทางร่ำรวยให้แก่ชาวราศีกัน คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ แล้วจะมี เทพทันใจ คนไปเยอะมาก ครั้งนี้คุณผู้ชมสักการะบูชาให้ครบทุกจุด แล้วที่วัดเทวราชกุญชรเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี ในตามหลักฮวงจุ้ยที่นี่ดีมากๆนะครับ ใครเข้าไปถึงก็จะมีพลังงานดีๆ มีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับชาวราศีกัน เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับ ไพ่ใบแรกครับ ถวายเทียน ใบที่2ถวายของเป็นคู่ ใบที่3สวดมนต์โอ้โหคุณผู้ชม ชาวราศีกันครับ ครั้งนี้ครับนำเทียนสัก12เล่ม เป็นเทียนเล่มเล็กๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องเล่มใหญ่ให้มันเสียสตุ้งสตังค์เยอะ การถวายเทียนครั้งนี้จะเปิดทางแห่งปัญญา และจะเปิดทางแสงสว่างให้แก่คุณผู้ชม ไปถึงจุดหมายไปถึงฝั่งฝันที่ชาวราศีกันต้องการหรือปรารถนา บางทีมันมืดมิดในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้ การถวายเทียนครั้งนี้คุณผู้ชมถือเป็นไฮไลท์สำคัญ เป็นหัวใจสำคัญของชาวราศีกันมากๆ อย่าลืมนะครับ ซื้อเล่มเล็กหรือเทียนบาทเดียวก็พอกล่องหนึ่ง11 บาทมี12 เล่ม ไปถวายที่วัดใกล้บ้านของท่านก็ได้ แต่ถ้าท่านสะดวกเดินทางมุ่งหน้าสู่วัดเทวราชกุญชร ไพ่ใบที่2ครับคุณผู้ชมครับ ไพ่ใบที่2เป็นถวายของเป็นคู่ จานชาม ช้อนส้อมรองเท้าและแจกันต่างๆ การถวายของเป็นคู่นี้ หรือเครื่อง ที่จะถวายพระภิกษุสงฆ์ครั้งนี้ จานชามช้อนส้อมยังไงได้ใช้แน่นอน กินอย่างเดียวหลังจากนี้ชาวราศีกัน กินอย่างเดียวรับอย่างเดียว ทั้งโชคทั้งลาภทั้งอำนาจและวาสนาต่างๆ จะมุ่งเข้ามาหาสู่ชาวราศีกัน ด้วยมูลเหตุทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมฟังให้ดี การที่เราจะถวายของหรือเครื่องสักการะบูชาต่างๆ ไพ่รัตนะหรือมหัศจรรย์แห่งไพ่รัตนะกำหนดของ 2-3 อย่างให้คุณผู้ชมถวายในไพ่แต่ละใบ ไปทำเถอะครับทำง่ายๆ แต่อย่าลืมนะครับ ชาวราศีกันต้องทำด้วยหัวใจ ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่แห่งการสวดมนต์เจริญภาวนา คุณผู้ชมครับ สวดมนต์ตามกำลังวันชาวราศีกัน ผมพูดทุกคลิปเลย ผมอยากให้คุณผู้ชมสวดมนต์นะครับ ฉะนั้นการสวดมนต์นี่แหละครับ คืออานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ วันอาทิตย์สวด6จบ วันจันทร์15จบ16จบ หรือ18จบนะครับ วันอังคารสวดสัก8จบวันพุธกลางวัน17พุธกลางคืน12พฤหัสบดี19และวันศุกร์21จบวันเสาร์สวดสัก10จบครับคุณผู้ชมการสวดมนต์เนี่ยแหละครับทำให้คุณผู้ชมมีสมาธิบางทีมันได้สติขึ้นมาบางครั้งมันเกิดปัญญาขึ้นมาและตรงนี้มันจะส่งเสริมหลายสิ่งหลายอย่างให้แก่ชาวราศีกันบางท่านไม่เคยสวดมนต์มาดูดวงกับผมที่บ้านคุณผู้ชมครับชีวิตของเขาก็ดีขึ้นจากที่เคยติดขัดจากที่เคยลำบากข้าวของขายไม่เคยได้ทำงานก็ทะเลาะกับเจ้านายลูกน้องก็ไม่ถูกใจเพื่อนร่วมงานก็พูดไม่เข้าหูหลังจากที่เขาสวดมนต์และทำทานเพื่อละจากความตนีทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มขยับดีขึ้นเริ่มมีสัญญาณดีๆส่งถึงชาวราศีกันผมบอกทุกท่านเลยนะครับคุณผู้ชมครับชาวราศีกันเป็นราศีที่ดูดวงกับผมเยอะจริงๆแล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมไม่ได้เชิญชวนให้คุณผู้ชมมาดูดวงกับผม คุณผู้ชมไม่ต้องมาดูดวงกับผมไม่ต้องมาเพราะอะไร 1. คุณผู้ชมเสียค่าน้ำมันรถ 2. คุณผู้ชมจะเสียสตังค์ในการดูดวง คุณผู้ชมเก็บเงินตรงนี้ไว้ซื้อของอร่อยๆให้คุณพ่อคุณแม่ทานเก็บไว้ให้ลูกได้กินให้ภรรยาให้สามีได้ทานของอร่อยเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นกันเงินมาสัก5 บาท 10 บาททำทานเพื่อละจากความตนีส่วนเรื่องที่จะดูดวงกับผมไปทำตามที่ผมบอกเอาเท่านี้พอเห็นไหมฮะสตุ้งสตังก็ไม่ต้องเสียนะครับทำตามที่ผมบอกแค่นี้ชาวราศีกันก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่สุดเลยนะครับหลายท่านสอบถามผมมาว่าอาจารย์ฉันเนี่ยไปทำตามที่เธอบอกแล้วนะฉันไม่เห็นจะประสบความสำเร็จเลยไปขอพรอะไรก็ไม่เคยได้ชาวราศีกันฟังผมครับ ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ชาวราศีกันฟัง คุณผู้ชมลองนึกภาพนะ คุณผู้ชมไม่เคย ฝากเงินในแบงก์เลยแล้วอยู่ๆคุณผู้ชมเดินเข้าไปในแบงก์จะไปขอกู้เงินแบงก์คุณผู้ชมว่าแบงก์เนี่ยเขาจะปล่อยกู้ให้คุณผู้ชมไหมไม่มีทางครับ คุณผู้ชมไม่มี statement เลยว่าเดือนหนึ่งฝาก1,000ฝาก100ฝาก10,000ฝาก100,000หรือฝากล้านหนึ่งเป็นประจำทุกเดือน ไม่มีทางที่แบงก์จะปล่อยเครดิตหรือปล่อยเงินกู้ให้กับคุณผู้ชมแน่นอนครับ ฉะนั้นทำบุญทำทานก็เหมือนกันคุณผู้ชมไม่เคยทำบุญไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยปฏิบัติสมาธิเวลาเราขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชมว่ามันจะได้ไหม คิดง่ายๆครับผมอยากให้คุณผู้ชมคิดง่ายๆแล้วลองทำไพ่รัตนะผมว่าเป็นการทำนายดวงอย่างเดียวที่ทำให้คุณผู้ชมเสียสตังค์น้อยที่สุด หลายท่านครับ ไปดูดวงที่นู่นที่นั่นที่นี่บอกเป็นผัวเป็นเมียเมื่ออดีตชาติเสียเงินเสียทองเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านบางท่านสูญเสียครอบครัวสูญเสียความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวคุณผู้ชมฟังผมให้ดีนะครับสิ่งเดียวที่จะยึดมั่นและสำคัญที่สุดคือการอยู่กับตัวเอง คุณผู้ชมไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ของ3สิ่ง ที่ผมอยากให้ชาวราศีกันทำ 1. สวดมนต์เจริญภาวนา 2. ทำทานเพื่อละจากความตนี 3. นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ชาวราศีกันทำเพียงเท่านี้นี่ก็คืออภินิหารแห่งบุญนี่ก็คืออานิสงส์แห่งบุญอันยิ่งใหญ่นะครับไพ่รัตนะบอกกับชาวราศีกันแล้วให้ทำง่ายๆแต่จงทำด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์แล้วจงอย่ายอมแพ้ในโชคชะตา ตั้งใจทำ ตั้งใจทำไม่ว่างานมันจะยากหรืองานมันจะง่ายหรืองานมันจะเยอะ แล้วจงมุ่งมั่น ทำให้ดีที่สุด Never give up อย่ายอมแพ้ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมอยากให้ชาวราศีกันพิมพ์คำว่าราศีกันให้ผมสักนิดหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์นั่งสมาธิและทำบุญสุนทานผมจะอุทิศบุญนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวของชาวราศีกันทุกท่านครับ